สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาก็สิส่งรอยยิ้มให้สวครับ โดยเฮาสิไป จับนี่แหละครับ ของขวัญปีใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนจากกรุงไทยกรุงเทพกรุงไทยครับ เพิ่นมีเงินมีทอง นี่ครับบบอกครับว่าไผให้การสนับสนุนมานะครับรอติดตามชมครับพี่น้องนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ลำดับที่
เอาละครับรางวัลพิเศษออกมาแล้วครับ
นี่นี่ลองลงอยู่นี่เอา
เอาได้มาทุกคนแล้วก็แกะแข่งเดียวแล้วแบบนี้
จับว่าจะได้หมายเลขอะไรเอาหนึ่งใบเปิดเลย
เอาครับสองหมดเบือ
เปิดเลย ได้เลขอะไร
เบอร์
เลขห้า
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 ได้เหล็กสูงกว่าหมู่
ถ้าแกะแข่งเดียว
เลขห้าแล้วครับ ออกไปแล้วเลขห้า
เลขห้าเลขห้าส่งมอบจ้
อ๋อ
ผู้ใดผู้ที่สอง
า
เอาเลขห้าซองแดง
ซองแดง
ผู้ใดอายุหลายยาแจ๊ก
โอ้ได้รางวัล
เอาโอเค
เรียบร้อย
ต่อไปยาแจ๊ก
ต่อไป
ยาแจ๊กไง
แทงกิ้วหลายแทงกิ้วหลาย
จำเลย
อาแก๊พร้อมกันครบก็ช่วยกัน
ให้ได้ครบคนก่อน
Happy Birthday ปีใหม่บอก
ลูกยากเหรอ
Happy New Year
ป้าแจ๊กมาจับจ้าโอ้อยู่จับได้เปิดได้สองเป๋า
ที่นี่เยี่ยมครับ เงิน Happy Christmas
งานนี้มีซองเปล่า
ไม่มีมีแต่ซองเต็ม มีแต่ซองเยอะๆอ้าวสาธุเออกันเลย
จับเลยจ้า เออ
เออไปเลย
อืม
เปิดลุ้นเลยจ้า
เด้อ
ไปเฮ้ยเฮ้ยรวยกับเก่าเด้อบัดนี้เด้อ
แทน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 เบอร์สี่
เฮ้ยหลาย
เบอร์สี่
ตามลำดับเถอะเนาะ
เลขตามลำดับเลย
อ่า
คือตามลำดับเถอะเนาะสมว่าลำดับอีหลีเนาะ
นายไปค่ะ เดี๋ยวพี่เตอร์ต่อให้
เฮ้ยหลายกว่าเก่าเด้อ
เบอร์สี่จ้า
เบอร์สี่
สาธุ
ไปอยู่ดีมีแห้ง
รวยรวยรวย
อ่าผ่านไปแล้วสองเบอร์ครับ
ระบอกไปมุ้ย
เยอะกะจัน
มาจ้าใครต่อไป
มุ้ยนั่นหรอกก้าวไปใหม่ให้มันอยู่
ก็น่าสนจัก
ไปเอามาต่อให้หน่อยมาต่อเอาถึงมาพี่แม่ต่อให้
นอนแล้วบอกคุยจับเลยโอ้ไปห้อง
เฮ้ย
เรื่องอะไร
เออกะจันมาแล้วลองมากันแล้วก็ยายจันแล้วก็ยายแค้นตามกัน
นะครับลำ
อะไร
ลำดับต่อไป
คนละห้ามกันต่อ
มาพี่พ่อมาพี่มาทางพี่
ลำดับต่อไปครับลำดับที่สามรางวัลพิเศษ
มามาทางนี้มาทางนี้จ้า
คนบ่เข้าติ
มานี่เข้ามานี่
เออให้น้องทำเองเตอร์แม่กัน
หยิบอันหนึ่ง
เลขที่ออก
เอาอันหนึ่งเอาอันเดียว เอาลงอันหนึ่งเออ เปิดเลย
เบอร์
ได้ใบไหน
เบอร์
แทนแทนแทน
เบอร์เพนเหลือ
แทนแทนแทนได้เบอร์สองจ้า
โอ้
บาทนี้
เบอร์สอง
เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะบาทนี้ตามจำนวน
รับมอบซองจ้า
เอาถ่ายรูป
จนใหม่
ยายจันจ้าเซินจ้า
เอาไว้เหิงเหิง
ยายจัน
มาเด้อบ้านนี้
เหลือเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์หก
บอก
อย่าฟ้าเด้อถ้าเปิดถ้าเปิด
เอาตาเปิดไปเด้อ
สวหกท่าน
ต้มโคกคนละอีสามอีสองเบอร์ล่ะ เบอร์สุดท้าย
เบอร์สุดท้ายมันเป็นอันนั้น
หรือสองเปล่า
มันเป็น ซองเป้า
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามโอ้ยนี่เบอร์หก
หก เบอร์หกผ่านไป
รับมอบจ้า
เบอร์หกเบอร์หกเอาต่อมาดิ
คู่สุดท้าย
ไม่พอได้นั่น
ยายนันเลือกเอาเลยจะได้เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สาม
มันจะอยู่บ้านแม่นอน
ก็ให้แล้วจับกันเนาะ
เออจับเลยเอา
อืม
ยังเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม
อืม
มันยังอยู่สองเบอร์
หนึ่งหรือสาม
มันยังอยู่สองเบอร์
จักละ
เปิดแล้วเอาแล้วบอก
บ้าหนึ่ง
เบอร์หนึ่งตามคาด
เอาสองบอกเอาแต่สละ
ไม่
เอาเปิดแข่งกันบาดเด
เต็ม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  เปิดเปิดเปิดใครได้เท่าไหร่
เปิดเปิด
มาชมเบื้องหลังกันครับ เพิ่มความสุขให้สวเนาะนี่ครับ เห็นอย่างก็นี่ของเขากับสีใส่อันนี้ครับ ใส่ซองนี่ครับแล้วของเขากับสีให้เพิ่นจับฉลากกับสีบอกว่า มันบ่ทอกันเนาะมันบ่ทอกันนะครับใส่ลงไปหนึ่งซอง เพิ่มความให้เพิ่นยิ้มครับผู้เฒ่าเนาะใกล้ปีใหม่แล้วครับ อันนี้เป็นงบประมาณจากไอ้กรุงเทพครับเพิ่นไปกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นมีเงินมีทองเนาะเพิ่นเลยให้เฮ็ดบ่แม่นเงินผมเลยครับนี่ เพิ่นให้มาเฮ็ดนะครับซองแรกผ่านไป ครับซองที่สองซองที่สองใส่ มันให้ให้ซื่อๆมันบ่ม่วนครับเลยเฮ็ดให้เพิ่นรุ่นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องให้เพิ่นรุ่นแหน่จักหน่อย ที่จริงก็ใส่ซ้ำกันละครับเขาก็บ่บอกว่า มันบ่ต่างกันปานใดดอก มันบ่ต่างเลยแหละครับ นี่ ใส่ลงไป ให้เพิ่นหัวเนี่ยครับเบิดปีเนาะเบิดปีกันเท่านึงนี่ลงไปครับรอติดตามครับว่าเขาสิเฮ็ดจังไดก็จะเป็นอันจับฉลากเลยเนาะแล้วเขียนเลขใส่ว่ามันบ่เทอกันรอติดตามเบิ่งครับว่า เดี๋ยวของเฮาสิอันนี้เฮาสิมาเฮ็ดถ่ายคลิปเนาะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งว่าเอ้ยบ่ใส่เงินบ่มีเงิน เรียบร้อยครับตัวนี้ใส่ไปแล้ว เพิ่นก็ให้งบมาครับ นี่ครับสองสามสามสี่ห้าหกช่องครับผู้ใดสิมานครับวันนี้ไว้จกฉลากว่าไปสิมานเนาะ.